ดีค่ะ คือเมื่อวานนี้นะคะหนูบอกตามตรงเลยว่า หนูปวดฟันมาเป็นอาทิตย์ แล้วกินยาแก้อักเสบแล้วกินยาแก้ปวดฟันมาเป็นอาทิตย์เลยนะคะ พอเมื่อวานเราได้เดินมาเดินงานที่ SME ที่ก็จัดงานที่จังหวัดฉะเชิงเทราเราได้มาพบยาสีฟันตัวหนึ่งซึ่งลองทดลองใช้นะคะ ลองเอากลับไปทดลองใช้แล้วเกิดผลค่ะหนูหายปวดฟันแค่ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะคะ แล้ววันนี้ตอนเช้าก็ใช้อีกรอบหนึ่งตอนนี้ไม่เคยต้องกินยาแก้อักเสบหรือยาแก้ปวดอีกเลยค่ะ เนี่ยหนูต้องกลับมาซื้ออีกรอบนึงนะคะ ขอเชิญพี่ๆลองทดลองได้เลยนะคะ ว่าเนี่ยใช้ผลได้จริงค่ะ การันตีได้เลยค่ะ หายปวดเลยค่ะ แล้วหนูไม่ต้องกินยาแก้อักเสบแก้ปวดอีกเลยนะคะ หนูปวดข้างเนี้ยมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ตอนหนูได้มาเจอยาสีฟันยี่ห้อนี้ของบุปผาวัน ซึ่งหนูเอาไปทดลองใช้หนูบอกตามตรงเลยว่าโอเคมากเลยค่ะ ยอมรับเลยนะคะว่าใช้ดีจริงๆไม่ต้องกินยาแก้ปวดอีกเลยค่ะ ขอเชิญทุกคนมาลองทดลองใช้ดูนะคะ ว่าจะจริงอย่างที่พูดหรือเปล่าแต่หนูการันตีเลยค่ะว่าเนี่ยใช้ได้จริงโอเคมากไม่ต้องกินยาเลยค่ะยาแก้อักเสบก็ไม่ต้องซื้อกินเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
หนูอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แล้วมาพบที่ก็มาจัดงานที่นี่นะคะ ขอพี่ๆมาเลยนะคะ เชิญชวนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะยาสีฟันบุปผาวันค่ะ